ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันบนท้องถนนอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็ ขับรถอยู่บนถนนเพชรเกษมครับ ถนนหมายเลขสี่ของเมืองไทยครับ ที่จะมุ่งหน้า ลงสู่ภาคใต้ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ช่วงระหว่าง ช่วงของจังหวัดนครปฐมครับ ที่จะมุ่งหน้า ไปสู่ จังหวัดราชบุรีครับ วันนี้ เป็นบรรยากาศ ของวัน พฤหัสบดีที่ สาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็เป็น เดือนสุดท้ายของปีครับ ใกล้ปีใหม่ครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็เป็น แยกลาดปลาเค้าครับ ถ้าเลี้ยว ขวาไปลอดใต้สะพานครับ ก็จะเข้าสู่ถนน ไปถนนมาเลแมนครับ ไปสุพรรณบุรีครับ ถ้าตรงมาทางนี้ก็ อยู่บนถนนเพชรเกษมครับ จะมุ่งหน้าไปทาง ราชบุรีเพชรบุรีครับ ไปบ้านโป่งไปกาญจนบุรีได้ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงของยังอยู่ใน เขตของจังหวัดนครปฐมอยู่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศของช่วงหน้าหนาวครับ เดือนธันวาคมครับ เป็นหน้าหนาวครับ บรรยากาศก็จะมีแสงแดดอ่อนๆครับ ลมพัดเย็นๆครับ สำหรับคนที่อยู่ทาง ภาคเหนือภาคอีสานของเมืองไทยก็จะอากาศก็จะ หนาวเหน็บกว่านี้ครับ หนาวเหน็บกว่าแถวภาคกลางครับ ภาคใต้ครับ เพราะว่า น่าจะมี ภูมีดอยครับ มีภูเขาครับ แล้วก็อยู่ใกล้ประเทศจีนครับ ลมหนาวมันจะมาทางโน้นครับ คนที่ไปเที่ยวดอย ตามดอยสูงๆก็ อากาศก็อาจจะถึงขั้นติดลบครับ ถึงขั้นว่ามีเกล็ดหิมะกันเลยทีเดียวครับ แต่ว่า สำหรับแถว ภาคกลางครับก็จะ ความหนาวก็จะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ครับ ก็จะหนาวเฉพาะช่วง ตอนเย็นกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าๆนะครับ พอกลางวันก็ ร้อนตับแลบเหมือนกันครับ แถวนี้เขาเรียกหนองดินแดงครับอยู่ในเขต นครปฐมครับหนองดินแดงสระกระเทียมครับ ถนนหนทางก็ ใช้งานได้ตามปกติครับเป็นถนน ฝั่งละสองเลนครับ มีเกาะกลางถนนครับ ใหญ่โตมากครับ เป็นร่องครับแล้วมีแล้วก็มีต้นไม้ครับ มี barrier ขวางครับ เพื่อกันรถที่จะ อาอาจจะพุ่งข้ามเลนครับ ถนนเส้นนี้ถนนเพชรเกษมช่วงนี้ครับ แถวนี้ช่วงแถว ถ้าเป็นช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าวันหยุด วันอาทิตย์อะไรพวกนี้ครับหลังจากที่ผู้คน ไปเที่ยวตามแถวต่างจังหวัดครับแถวเขต ภาคกลางแถวชะอำเอ้ยแถวเขตเมืองกาญแถวชะอำอะไรพวกนี้ครับเพชรบุรีประจวบอะไรพวกนี้ครับ ขากลับครับตอนเย็นๆก็จะรถติดครับช่วงทางร่วมที่ ออกมาจากตรงแถวบ้านโป่งครับ ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพก็จะ ติดกันยาวเหยียดพอสมควรครับแต่ถ้าเป็นช่วงธรรมดาหรือว่าวันปกติก็ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็น ถ้า แยกซ้ายไปก็จะเข้าบ้านโป่งครับ ถ้าตรงไปก็จะไป ราชบุรีครับคือเลี้ยวซ้ายไปบ้านโป่งไปเมืองกาญครับ ช่วงนี้นะครับที่รถจะติดครับฝั่งขาเข้าครับถ้าช่วงหลังจากวันหยุดยาวครับหรือว่าวันหยุดปกติครับ รถจะมาออกันอยู่แถวนี้ครับ นี่ครับพอเข้าเขตบ้านโป่งก็จะเข้าสู่เขตจังหวัดราชบุรีครับ ตอนนี้ผมก็ขับอยู่บนถนน เพชรเกษมหมายเลขสี่ครับมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ครับ ถนนช่วงนี้อยู่แถวบ้านโป่งครับ ก็ถนนหนทางก็ กว้างขวางดีครับถนนในเมืองไทยครับ ก็ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับถ้ามีถนนครับไม่ต้องกลัวครับ ว่า ถนนในเมืองไทยเราจะร้างซึ่งรถราครับมีถนนที่ไหนก็จะมีรถตามไปใช้บริการที่นั่นครับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งครับ นี่ครับสภาพถนนก็ยังโล่งอยู่ครับ แถวนี้จำกัดความเร็วเก้าสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมง <laughs> ใช่ไหม นี่ครับเป็นป้าย บอกระยะทางครับที่จะไปครับ ที่เราจะไปตามที่ต่างๆครับ ทุกวันนี้บนถนนหนทางครับ ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะครับ มีป้ายบอกทางมี รายละเอียดของถนน ชัดเจนพอสมควรครับ แถวนี้สิบล้อเยอะครับ สังเกตดูถนนครับ ก็จะต้องมี เสาไฟเพื่อส่องแสงสว่างครับเพราะว่าถนน เวลาขับกลางคืนครับถ้าไม่มี ไฟถนนครับมันก็จะมืดครับ เหมือนที่เราขับออกไปตามเขตชานเมืองที่ไกลๆครับ ตามเขตแถวทุ่งนาครับก็จะมืดตื้อๆครับมองไม่ค่อยเห็น ข้างหน้าเท่าไหร่ครับ แถวนี้เป็นฟาร์มกวางครับ รถเกี่ยวข้าวครับจอดข้างถนนครับก็ต้องระมัดระวังครับ การขับรถเราก็ต้องมองไกลๆครับเผื่อบางทีมีรถจอด อยู่ตามถนนครับข้างถนนครับ บางคันก็ไม่ได้ มีสัญญาณเตือนครับ ขับมาเพลินๆอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ที่สำคัญครับ ก็ใช้ความเร็วให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดครับ ตอนนี้ก็เข้าเขต หนองโพแล้วครับ หนองโพนมโคแท้ๆครับ นี่ครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปวัวนมครับ สีลายๆนะครับนี่ครับ สหกรณ์ โคนมหนองโพราชบุรีครับอยู่ตรงแถวนี้ครับ พอเลยสหกรณ์โคนมหนองโพมาหน่อยก็จะเจอ สามแยกไฟแดงครับตรงนี้ถ้าเราเลี้ยว ไปกับรถครับเลี้ยว เลี้ยวอะไรเลี้ยวขวาครับ ข้ามไปฝั่งนู้นครับก็จะไป เข้าไป ทางบ้านโป่งไปกาญจนบุรีได้ครับ กี้ผ่านสามแยกที่จะไป ที่อยู่ ตรงข้ามวัดหนองโพมาแล้วครับที่ว่าเลี้ยวซ้ายถ้า ถ้ากลับรถแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงนั้นก็จะตรงนั้นจะจะเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงไม่ได้นะครับต้องเลยมาแล้วก็มากลับรถครับ แถวข้างหน้าครับเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งนู้นครับ แล้วก็ เลี้ยวไปทาง บ้านโป่งกาญจนบุรีได้ครับ <laughs> ผมก็จะงงๆครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยังอยู่บนถนนเพชรเกษมครับวันนี้ภารกิจของผมก็คือมุ่งหน้าไปสู่ ราชบุรีครับแต่ว่าไม่ได้เข้าไปตัวเมืองราชบุรีครับจะไปแถว สำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีครับ พาขับรถกินลมชมวิวครับในบรรยากาศของช่วงหน้าหนาวครับแดดอ่อนๆครับ ดูแมกไม้ตามสองฝั่งทางครับตอนนี้ ตรงเกาะกลางถนนก็อุดมไปด้วย ต้นสะเดาครับ แล้วก็ต้นคูนครับสลับกันไปครับ ก็ถือว่า กำลังแตกใบอย่างเขียวชอุ่มครับตอนนี้ ถ้ามาจากนครปฐมก็ถือว่าไม่ไกลครับขับรถ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับก็ ถึงแล้วครับถ้าใช้ความเร็ว เยอะหน่อยครับแต่ว่าถ้าขับไปเรื่อยๆก็อาจจะกว่าครับ แต่ว่าถนนก็ถือว่า สะดวกสบายครับ ช่วงเวลาประมาณนี้ครับ เก้าโมงกว่าๆครับเก้าโมงเช้าครับ พอเลยหนองโพมามันก็จะ ข้างหน้าครับก็จะเป็นแยกบางแพครับ ตอนนี้ก็จะมีสะพานข้ามแล้วครับ สะดวกสบายครับ คือถ้าเราเลี้ยว ไม่ขึ้นสะพานครับ เลี้ยวซ้ายออกถนนด้านข้างครับก็จะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปบางแพครับถ้าเลี้ยว ขวาตรงไฟแดงครับก็จะไปทางโพธารามครับลอดใต้สะพานตรงนี้ครับ คือถ้าจะไปราชบุรีก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องลงข้างสะพานครับก็คือขับข้ามไปได้เลยครับ สะดวกสบายครับ <laughs> นี่ครับข้ามแยกมาแล้วครับแยกบางแพครับ ทีนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ ราชบุรีครับ ก็วันนี้ก็ถือว่านำทางท่านที่ยังไม่เคยมาเส้นนี้ครับ ที่จะ มาราชบุรีหรือว่าจะมาที่ สำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีก็ใช้เส้นทางเส้นนี้ครับ ถนนเพชรเกษมครับ มุ่งหน้าจากกรุงเทพ มาทางราชบุรีเพชรบุรีครับ ถนนหมายเลขสี่ครับ ก็ถนนหนทางก็ ราบเรียบใช้ได้ครับเป็นถนน ลาดยางมะตอยครับ แถวนี้ครับ การจราจรก็ยัง สะดวกสบายคล่องแคล่วครับช่วงนี้ นี่ครับบรรยากาศ ตำบลบ้านของครับเลยแยกบางแพมาครับ เทศบาลตำบล บ้านของครับอยู่แถวนี้ครับ ผมก็อาจทำป้ายนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าไปที่ไหนก็ ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันจะมีป้ายบอกตลอดครับ โดยเฉพาะบน <laughs> โดยเฉพาะบนเส้นทางหลักๆครับ แล้วก็ถ้าสถานที่ไหนที่ไม่อยู่ในซอกในซอยก็จะ ไม่ต้องซีเรียสครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงครับ ครับพอเลยบ้านคล้องมาก็จะเข้าสู่ บ้านสิงห์ครับนี่ครับ ต้นตำรับเนื้อต้มบ้านสิงห์ครับอยู่แถวนี้ครับใครอยากมากินเนื้อต้ม อร่อยอร่อยก็ต้องมากินเนื้อต้มบ้านสิงห์ครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศของบ้านสิงห์ครับ ตำบลบ้านสิงห์ นี่ครับเนื้อต้มบ้านสิงห์ครับ พอมาถึงบ้านสิงห์ก็จะรถก็จะชะลอตัวครับผมคาดว่าน่าจะมี เป็นแยกไฟแดงครับ แถวนี้ร้านตุ๊กตาจะเยอะครับขายตุ๊กตาครับ ข้างหน้าเป็น สามแยกไฟแดงครับแต่ว่า น่าจะมีอุบัติเหตุผสมโลงเข้าไปด้วยครับรถก็เลย ติด ยาวเหยียดกันพอสมควรครับ นี่ครับ คงมีอุบัติเหตุแน่นอนครับข้างหน้านี่ครับฝั่ง เลนขวาครับ นี่ครับเป็นรถ ชนกันหนึ่งสองสามครับ สี่ครับ ห้าครับห้าคันครับ เป็นรถ รถคอกครับ ชนตูดรถเก๋งรถกระบะครับ ห้าคันรวดครับ ก็ ผ่านมาก็รถโล่งครับแล้วก็มีคนขายพวงมาลัยครับ ตรงนี้เป็นแยกสามแยกไฟแดงครับ ถ้าเลี้ยวขวาฝั่งข้ามถ้าเลี้ยวขวาข้ามไปฝั่งฝั่งนู้นก็ เลี้ยวขวาตรงนี้ไม่ได้ครับต้องไปกลับรถข้างหน้านะครับ ก็จะไปโพธารามได้ครับต้องเลยไปกลับรถข้างหน้านู่นนะครับ ไม่ใช่กลับตรงนี้ครับ ถ้าทางร่วมตรงนี้มันจะเป็นรถที่วิ่งมาจากฝั่งนู้นครับ นี่ครับพอเลยอุบัติเหตุมาแล้วก็จะ ถนนก็จะโล่งครับ ใครที่ขับ มาเส้นนี้ถ้าจะ ถ้าเลยแยกบางแพไปแล้วถ้าจะไปโพธารามก็ต้องกลับรถข้างหน้านี่ครับ แล้วก็ไปเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไป ทางโพธารามครับตรงแยกเมื่อกี้ครับ นี่ครับยูเทิร์นอยู่ตรงนี้ครับ รถไถครับ <laughs> กำลัง เกลี่ยทางครับ สภาพถนนก็ ยังขับโล่งโปร่งสบายครับตอนนี้ มุ่งหน้าเข้าสู่ราชบุรีครับ ภารกิจของผมวันนี้ก็ นำท่านเดินทางไปแถวแถวสำนักงานขนส่ง จังหวัดราชบุรีครับผมไม่ได้ไปในขนส่งนะครับ แต่ไปแถวใกล้ๆครับ แถวนี้ก็น่าจะเป็นเขต โพธารามอยู่ครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเจ็ดเสมียนครับแยกเจ็ดเสมียนครับ นี่ครับ ไปเจ็ดเสมียนครับ ผมก็จะยังขับมุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆครับ ที่อยู่ตรงแยกเจ็ดเสมียนครับ ฝั่งขวามือ เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็จะเป็น นิคมอุตสาหกรรมราชบุรีครับ ประมาณนั้นครับเห็นป้ายอยู่ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยังขับมุ่งหน้าตรงไป เพื่อที่จะไปทาง อำเภอเมืองราชบุรีครับ ถนนหนทางโล่งดีมากครับ คือถ้าเราขับ มาจากทาง กรุงเทพทางนครปฐมครับมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ครับเข้าสู่ ราชบุรี สำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีก็จะอยู่ทางฝั่ง ฝั่งขวามือครับ <laughs> ผมนึกนานหน่อยครับสับสนครับเรื่องทิศทางครับ อยู่ฝั่งขวามือครับ แถวนั้นเขาเรียกท่าราบครับ ก็ต้องขับรถไป ไปกลับรถครับ กลับรถตรงแถวแถวท่าราบครับ เพื่อที่จะย้อนกลับมา ก็หาง่ายครับสำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรี จะอยู่ติดถนนครับ ถ้า มาจากทางเพชรบุรีราชบุรี ก็จะอยู่ทางฝั่ง ซ้ายมือครับ วันนี้ก็ แค่ขับรถเป็นไกด์นำทางครับ สำหรับใครที่จะมาสำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมครับ เป็นไกด์นำทางครับสำหรับใครที่จะมาสำนักงานขนส่งจังหวัดราชบุรีครับ ก็จะพา ดูบรรยากาศแล้วก็ location รอบๆก่อนที่จะถึงครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ ทางฝั่ง ขวามือครับ ตรงนั้นครับที่มีสะพานลอยครับ แถวนี้นะครับนั่นแหละครับสำนักงานขนส่ง จังหวัดราชบุรีครับ ฝั่งขวามือผมครับ ต้องไปหาที่กลับรถครับ ไม่ต้องกลัวหลงครับเพราะว่ามันอยู่ติดถนน สังเกตง่ายครับสำหรับสถานที่ราชการ ก็จะ ส่วนมากก็จะมีป้าย ชัดเจนครับป้ายขนาดใหญ่ครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะมี เสาธงครับธงชาติครับแล้วก็มี ธงชาติครับ ปลิวพัดไสวครับให้เราสังเกตครับ รับรองว่าไม่หลงแน่นอนครับ ถึงจะหลงไปก็สามารถที่จะ หาที่กลับรถวนมา ได้เหมือนเดิมครับเพราะว่ามันอยู่ติดถนนครับไม่ได้เข้าซอกเข้าซอยที่ว่าต้องกลับรถหรือว่าเลี้ยวรถลำบากครับตอนนี้ผมหันหน้า เข้าสู่กรุงเทพครับ มุ่งหน้าไปทางนครปฐมครับ บนถนนเพชรเกษมครับ แต่อยู่คนละฝั่งกับเมื่อกี้ที่ผมมาครับ ถ้าใครจะไปสำนักงานขนส่ง จังหวัดราชบุรีก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือครับตอนนี้ นี่ครับตรงนี้ครับข้ามสะพานคลอง เอ้ยคลอง สองเรือนครับ สองเรือนหรือสามเรือน <laughs> นี่ครับก็จะถึงสำนักงานขนส่ง จังหวัดราชบุรีครับ ตรงนี้นี่เองครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ